บนรถไฟจ้า สวัสดีจ้า เส้นทางเยอรมัน ถึงช่วงนี้มันเป็นช่วงของทะเลสาบโบเดนเซ แล้วก็มีต้นไม้สวยๆ วันนี้มีแดด นั่งรถไฟไปเที่ยวกันด้วยกันจ้า อยู่ดีมีแสบเด้อ อยู่ดีมีแสบทุกผู้ทุกคน ในเดือน ปลายเดือนพฤศจิกายน อากาศหนาว บางวันก็มีแดด ถ้าวันไหนมีแดดก็ อืม ประมาณนี้ แต่ข้างนอกหนาว อยู่บนรถไฟจ้า อยู่บนรถไฟ ไปเที่ยวด้วยกัน มีเพื่อนด้วย ให้เพื่อนกินขนมด้วย เพื่อนบอกว่าอย่าจน เมื่อก่อนเนี่ยไปเที่ยวมีคนขับรถให้ มีขับรถพาไป แต่ตอนนี้ ไปเที่ยวเองนั่งรถไฟไปเที่ยวจ้า รถไฟสวนมา มีมะม่วงจินดา
Nächste Station: Singen, Hohentwiel. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
เขาประกาศว่าสถานีต่อไปคือซิงเงิน ให้ลงรถด้านขวา ว่าซั้น ชมบรรยากาศบนรถไฟเนาะ อ่ะ ในรถไฟ รถไฟ รถไฟจริงๆนะ คนก็มีแต่เราไม่ถ่าย เบาะสอง ไม่มีคนนั่งหรอก มีกระเป๋าฉัน ไปจักสองสามวัน สามสี่วัน <laughs> ไปหากินข้าวบ้านหมู่ หมูฝรั่งเด้อ ก็กะว่าจะไป ครั้งนี้ก็จะไปแกะจัดปาร์ตี้คือเขา ปา ปาร์ตี้ครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นจิ้มจุ่ม ฝรั่งทำ โอ๊ะ บ่แซ่บ ก็เลยบอกฝรั่งบอกเพื่อนว่า ฉันขอทำ ครั้งเนี้ยขอเป็นทำแบบสุกี้เด้อ คราวที่แล้วก็ไปทำลาบหมู ทำบุญ ทำบุญ แต่ว่าครั้งนี้ก็ ดูก่อน ว่าหมู่คนไหนจะได้มาบ้าง อาจจะมีลาบหมู ที่แน่ๆก็คือที่ตั้งใจแล้วก็ทำ ถ้าทำมาก็คือ ทำทอดมันปลากราย ก็กะว่าให้ฝรั่งได้ชิมคนละอันสองอันละแก ทำน้ำจิ้มพร้อม ก็คือมีความคิดว่า ในแต่ละครั้งที่เราไปเจอเพื่อน เพื่อนฝรั่ง หรือจะเป็นเพื่อนคนไทยน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไทย สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้แล้วเรามีความสุขก็คือทำอาหารแล้วก็แบ่งปัน ทำอาหารแบ่งปันตามกำลังความสามารถของเราอะเนาะ ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือทอดมันปลากราย ช่วงนี้จะมีปลากรายขาย แล้วก็ทำ เอาไปฝากครูอีทไปฝากโค้ชเพนแล้ว เขาก็ว่าอร่อยกันเด้ เราก็เลยได้ใจเด้ เอา ทำไปเผื่อลองเผื่อฝรั่งดูบ้าง เพราะว่าสามีของ อ่า จันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ Gesundheit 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 <laughs> คนตอนนี้เวลาเขาทำอย่างนี้เราก็ต้อง ไกลๆก็บอกว่าให้สุขภาพดีนะว่าซั่น คนที่จำอยู่นี่มีถือเครื่องดนตรีด้วยเด้ น่าจะเป็นกีตาร์ พวกเดียวกัน พวก <chuckles> แต่ฉันไม่เข้าพวกกับใครดอกเออ นะ ก็ มาถึง เกือบจะถึง จุดหมายปลายทางอาหารก็กินแล้ว ได้ไลฟ์สด สองสาม นาทีก็แล้ว แล้วก็ได้ทำคลิปก็แล้ว อ่า ก็คงจะ เล่าสู่กันฟังแล้วก็ลากันไป ตามแบบฉบับ สาวพอพานรายงานข่าวจากเยอรมนี อยู่ดีมีแซ่บกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า